One, two, three, come on!
Do that one dance, baby. That one dance.
ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ ArponStation ค่ะ วันนี้นะคะเมนูก็คือไก่ต้มนำ้ปลานั่นเองนะคะ วันนี้ไก่เราใช้น่องติดสะโพกนะคะ แล้วก็มีนำ้ปลา นำ้ตาลปี๊บ ซีอิ๊วดำ ซอสเอนกประสงค์ รากผักชี กระเทียม พริกไทยดำ แล้วก็ตะไคร้นะคะ เพื่อความหอมในการต้มนั่นเองนะคะ นำ้ปลาอย่าลืมเลือกนำ้ปลาอย่างดีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการจัดเรียงตะไคร้นะคะ ไว้ที่ก้นของหม้อนะคะ วันนี้เนื้อไก่เราใช้แค่ชิ้นเดียวเองนะคะ ก็ใส่ส่วนที่เป็นสมุนไพรลงไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้นะคะ เรียงอยู่ข้างล่าง อันนี้ป้องกัน กรณีที่เราต้มจนแบบน้ำแห้งอะนะคะ ไก่จะได้ไม่ติดตรงก้นหม้อนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมพริกไทยดำที่เราบุไว้แล้วอะนะคะ บุเพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ ใส่เนื้อไก่วางลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ นำ้ปลานะคะ เราใส่ให้พอท่วมเนื้อไก่นะคะ ให้พอท่วมเนื้อไก่นะคะ แล้วก็เริ่มที่ไฟกลางๆถึงแรงก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ก็คือนำ้ปลา นำ้ตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำกับซอสเอนกประสงค์นะคะ ก็ใส่ไปด้วยกันนะคะ เพื่อให้ เครื่องปรุงเนี่ยนะคะ ก็เข้าไปในเนื้อไก่นะคะ หลังจากเดือด น้ำเริ่มร้อนนะคะ ก็จะมีฟองนะคะ ยังไงก็ขยันตักฟองแบบนี้ทิ้งนะคะ เพราะว่าช่วยให้น้ำ ของ ไก่ต้มเนี่ยนะคะ เขามีความใสไม่มีคราบฟองด้านบนนะคะ ส่วนที่เป็นคราบน้ำมันก็ตักทิ้งด้วยนะคะ ค่อยๆตักทิ้งแบบนี้ค่ะนะคะ หลังจากเราต้มจนเดือด1ครั้งแล้วนะคะ ก็ใช้วิธีปิดฝาเพื่อให้ความร้อนเร็วขึ้นนะคะ พอเราเปิดมา กลิ่นหอมมากเลยนะคะ สังเกตว่าน้ำเริ่มงวดแล้วนะคะ ก็ตักน้ำต้มเนี่ยค่ะ ราดลงไปบนเนื้อไก่ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้หนังของเขาแตกหรือหนังย่นไม่สวยนะคะ ก็ ตอนนี้เราใช้เวลาต้มประมาณ1ชั่วโมงผ่านไปนะคะ สังเกตว่าน้ำจะเหลือประมาณ1ใน3นะคะ ที่เราใส่ลงไปนะคะ พร้อมสับรับประทานได้เลยนะคะ วันนี้เราทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ